ช่วงอายุใกล้เลข 3 สาวๆ ทานวิตามินกันกี่ตัวคะ และเวลาไปต่างจังหวัดหรือเดินทางต้องพกวิตามินไปกี่ขวดคะ มาจัดกระเป๋าไปต่างจังหวัดกันค่ะ เปลวจะเดินทางไปต่างจังหวัด 4 วัน ว่าจะไม่พกอะไรไปเยอะนะคะ เอาเท่าที่จำเป็น ตัวนี้ยิ่งจำเป็นเลย เป็นวิตามินที่ช่วงนี้เปลวกำลังเริ่มทานค่ะ เป็นวิตามิน Dayvita วิตามินที่ทำออกมาให้เหมาะกับแต่ละวัย พอเราอายุเริ่มเยอะขึ้น และเริ่มมีภาระหน้าที่ที่เยอะขึ้น เราก็จะเริ่มใส่ใจตัวเองน้อยลงค่ะ เปลเลยเลือกทานวิตามินตัวนี้ เพราะว่าในหนึ่งซองเขาช่วยดูแลตัวเองทั้งร่างกายสมองสายตาผิวและอารมณ์ ครบในซองเดียวเลย ไม่ต้องไปหาอาหารเสริมหลาย ๆ ตัวมาทาน และไม่ต้องไปยุ่งยากตามหาว่าต้องกินวิตามินอะไรดี Dayvita คิดครบดูแลหมดในหนึ่งซองเปลวชอบนะพกพาไปไหนก็สะดวกซองเล็กฉีกกินเสร็จก็ทิ้งซองได้เลย ไม่ต้องคอยหิ้วกลับไปกลับมา หาซื้อได้ง่ายมากๆ มีขายที่วัตสันเลยค่ะ ไปซื้อมาลองกันได้นะคะ จัดกระเป๋าเสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าเปลจะออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเลย เปลต้องรีบนอนแล้วค่ะ ฝันดีนะคะทุกคน